วันนี้มองโลกแบบวิกรมนั้นอยากจะพูดถึงธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ในสังคมไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ในสังคมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่เขาสนใจกันครับ ความหลากหลายของสีสันบนโลกนี้นั้น มันอยู่ใต้น้ำ แล้วก็อยู่ในทะเลครับรูปลักษณ์ของปะการังรูปลักษณ์ของหิน รูปลักษณ์ของปลา ล้วนแต่ต่างออกไป ฉะนั้นธุรกิจอันหนึ่งซึ่งถือว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของใต้ทะเลครับจะเรียกกันง่ายๆว่าสวรรค์ของนักดำน้ำก็ได้ครับ มีนิตยสาร Scuba Diving ของอเมริกานั้นได้ให้ ผู้อ่านก็คือนักดำน้ำทั่วโลกเนี่ยครับมีการโหวต ปรากฏว่าประเทศไทยนั้นติดอันดับ2นะครับของการดำน้ำชั้นนำในมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก การดำน้ำดูปะการังก็คือดำที่ผิวนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า snorkeling แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่แท้งนะครับไปใส่ถังอันนั้นต้องผ่านการฝึก แต่ที่ง่ายที่สุดใครก็ทำได้ก็คือดูปะการัง รายได้นั้นปีปีหนึ่งนั้นประเทศไทยมีประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาทเลยทีเดียวแต่ธุรกิจอันนี้คนไทยไม่ค่อยถนัด ฉะนั้นคนไทยก็เลยไม่ค่อยมีความรู้ ส่วนใหญ่แล้วการเข้ามาทำธุรกิจอันนี้จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเกิดเรามาพูดถึงแนวปะการังของโลกนะครับเราคงจะเห็นได้นะครับว่าอินโดนีเซียนั้นเป็นเบอร์หนึ่ง คือมีประมาณ 51,000 ตารางกิโลเมตร ส่วนออสเตรเลียนั้นมีประมาณ 48,000 ตารางกิโลเมตรและฟิลิปปินส์นั้นมีประมาณ 25,000 ตารางกิโลเมตรส่วนประเทศไทยนั้นมีกระติดเดียวครับประมาณ 154 ตารางกิโลเมตรแต่ปรากฏว่าประเทศไทยนั้นเป็นอันดับ2ของโลกเลยทีเดียวที่มีคนให้ความสนใจมาดำน้ำดูปะการัง แล้วก็มาถามว่าเหตุใดล่ะครับที่ประเทศไทยถึงเป็นอันดับ2เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าเรามีจุดแข็งก็คือว่าโปรแกรมของการท่องเที่ยวนั้นเราค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็บริการดีคนไทยนั้นวันนี้เรามีจิตใจทางด้านการบริการแล้ววันนี้คนไทยนั้นเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเป็นกันเองตรงนั้นถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือเรื่องราคา คนไทยนั้นเรายังมีราคาที่ถือว่าไม่แพงเกินไปแต่จุดอ่อนของคนไทยนั้นมีปัญหาครับว่า เรื่องอุปกรณ์เรื่องเรือนะครับยังไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วก็ผู้บริหารทางด้านนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังไม่มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับทางการพัฒนาธุรกิจทางด้านนี้ ถ้าเกิดเราเข้าใจว่าภูมิภาคนี้ในอนาคตนั้นกำลังจะเปิด กลายเป็น AEC เราสามารถที่จะขยายธุรกิจเข้าไปในอินโดนีเซียแล้วก็ในฟิลิปปินส์นั้น ประเทศไทยควรจะใช้บทบาทตรงนี้ ควรจะใช้สิทธิตรงนี้ แล้วก็จะใช้โอกาสตรงนี้เข้าไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำดูปะการังนั่นเองครับ